นิทานชาดกเรื่อง สหายธรรม นานมาแล้วมีสัตว์ป่าสามสหาย นั่นก็คือ ช้าง ลิง นกกระทา อาศัยอยู่ต้นไทรใหญ่ในป่าหิมพานต์ ด้วยความที่สัตว์ทั้งสามนั้นอยู่ด้วยกันมานานมาก จึงไม่มีความเคารพยำเกรงกัน ต่อมาสัตว์ทั้งสามได้ทำข้อตกลงขึ้นมา เพื่อจะทำความเคารพกันตามลำดับอาวุโส จึงสอบประวัติกันและกันว่าใครเกิดก่อนกัน เช้าวันหนึ่ง ณ ใต้ต้นไทร สัตว์ทั้งสามถามกันว่า ท่านรู้จักต้นไทรนี้เมื่อไหร่ ช้างจึงพูดว่า ตอนข้าเป็นลูกช้าง ต้นไทรต้นนี้อยู่ในระดับขาอ่อนของข้า ข้าเห็นมันตั้งแต่ยังเป็นพุ่มไม้ เจ้าลิงตอบว่า สมัยที่ข้าเป็นลูกลิงนั่งอยู่บนดิน ก็เคี้ยวกินหน่อของต้นไทรนี้ ข้าเห็นตั้งแต่มันยังเป็นต้นเล็กๆ ส่วนนกกระทาพูดว่า เพื่อนทั้งสองเอ๋ย เมื่อก่อน ต้นไทรใหญ่อยู่ที่ข้างลำธารใหญ่ฝั่งนู้น ข้ากินผลของมัน แล้วมาถ่ายอุจจาระลงแถวนี้ เลยทำให้มีต้นไทรเกิดขึ้น ด้วยเหตุนี้ทำให้สัตว์ทั้งสามทราบลำดับอาวุโสแก่กัน ตั้งแต่นั้นมา ลิงและช้างก็อยู่ในโอวาทของนกกระทาตลอดมา ธรรมนิทานชาดกเรื่องนี้นะคะ ก็สอนให้รู้ว่า เป็นผู้น้อยควรให้ความเคารพผู้ใหญ่ค่ะ